ภาพรวมของตลาดหุ้นไทยตอนนี้ยังไม่สามารถบอกได้ว่าฟื้นตัว 100% ไหมนะคะ แต่ว่าดูแนวโน้มแล้วนะคะ ไม่ค่อยมีปัจจัยลบอะไรต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องไปคุยกับนักวิเคราะห์กันนะคะว่าแนวโน้มของตลาดหุ้นไทยบ่ายนี้จะเป็นยังไงค่ะ
ครับตอนนี้นักวิเคราะห์ จากนะครับบล. CIMB ประเทศไทยจำกัดรออยู่ในสายแล้วนะครับคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลนักวิเคราะห์เทคนิคตราสารทุนและตราสารอนุพันธ์นะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับเทพประสิทธิ์งาวันครับ
ค่ะ ค่ะตอนนี้ CIMB มองภาพของตลาดหุ้นยังไงบ้างคะ
ก็โดยการมุมมองทางเทคนิคนะครับเรายังมองว่าน่าจะเป็นการฟื้นตัวของเซ็ตเนี่ยน่าจะอยู่ในกรอบที่จำกัดนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยังมีความเสี่ยงนะครับในการปรับตัวลดลงครับผม
ค่ะคือระยะสั้นนั้นเป็นการ
ครับ
rebound และโอกาสที่จะมีการปรับฐานลงไปอีกในเชิงเทคนิคมีสูงนะคะ
มีสูงครับมีสูง
ครับความเสี่ยงที่ว่านี้นี่หมายถึงช่วงบ่ายนี้เลยไหมฮะ
ค่ะ
อาจจะใช้ระยะเวลาสักวันหรือ2วันหรืออาจจะเป็นสัปดาห์หน้าก็ได้นะครับผมเพราะว่าต้องไม่ลืมว่าสัปดาห์นี้อาจจะมีการในเรื่องของการทำ
ค่ะ
Window Dressing นะครับผม
ค่ะ
ครับ
คือตอนนี้มีการทำ
แล้วก็
Window Dressing อยู่ที่ช่วยพยุงตลาดเอาไว้ใช่ไหมคะ
ทำให้มีแรงซื้อของนักลงทุนสถาบัน
ค่ะ
ที่เมื่อวานนี้เป็น net buy ค่อนข้างเยอะนะครับผม
อ๋อ ค่ะ
ครับ
แล้วการทำ Window Dressing นั้นจะจบเมื่อไหร่คะ
ก็อาจจะจบในปลายสัปดาห์นี้นะครับผมซึ่งดูแล้วถ้าระดับของอินเด็กซ์สักประมาณ
ค่ะ
1,500 ขึ้นไปเนี่ยก็ถือว่าโอเคละในช่วงไตรมาสที่1นะครับผม
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่า
ครับครับ
Window Dressing จบ แล้วก็กองทุนที่จะมีการเปิด Trigger Fund เข้ามาทยอยสะสมหุ้นในช่วงรอบสัปดาห์นี้จบแล้วโอกาสของการพักฐานของหุ้นไทยจะแรงไหมคะ เพราะว่าดูจากแรงของนักลงทุนต่างชาติก็ยังมีการขายสุทธิด้วย
ครับผมทีนี้ต้อง ลงไปในรายตัวนะครับก็จะ
ค่ะ
ครับ
เห็นว่าหุ้นในช่วงนี้ที่เป็น most active เนี่ยก็จะเป็นหุ้นที่เก็งกำไรซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ
ค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นตัวของซัสโก้นะครับผมหรือว่าอย่างเป็นตัวของ รวมไปถึงโซล่าแล้วก็ทิปโก้เนี่ยจะเป็นหุ้นที่เป็นนักลงทุนในประเทศเนี่ยเล่นกันส่วนใหญ่นะครับผม
ครับ
ค่ะ
งั้นเนี่ยการฟื้นตัวเนี่ยของ SET Index เนี่ยก็อาจจะพอมีแต่ว่าจะเป็นลักษณะของการเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆแล้วก็ถ้ามีแรงขายในหุ้นแบงก์หรือว่าพลังงานออกมาเนี่ยก็
อือฮึ ครับ
จะมีการปรับตัวลดลงค่อนข้างในจะมีการแกว่งตัวแรงเนี่ยในระยะสั้นได้
ครับกรอบที่บอกนี่อยู่สักประมาณเท่าไหร่ฮะ
ก็แนวรับเรามองไว้ก็ที่ 1,515 นะครับกับ 1,500 จุดเป็นแนวรับสำคัญครับผม
ครับ
ค่ะ แล้วแนวต้านสำคัญถ้าหากว่าตอนนี้ไม่ผ่านระดับ
แนวต้านนะ
1,540 1,550 จะเกิดอะไรขึ้นคะ
ก็คิดว่าภาพของการขายทำกำไรก็น่าจะยังมีอยู่นะครับเพราะต้องไม่ลืมว่าระดับของ
ค่ะ
PE ratio นะครับตลาดหุ้นไทยกับฟิลิปปินส์เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับสูงเมื่อเทียบกับ ตลาดหุ้นฮ่องกง
ค่ะ
ตัวของเกาหลีใต้แล้วก็ไต้หวันนะครับซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่กว่าเราค่อนข้างมาก
ค่ะ CIMB มองว่าถ้าหากว่าไม่มีการทำ
อืม
Window Dressing เกิดขึ้นการ rebound ของหุ้นไทยในครั้งนี้น่าจะ rebound สั้นๆแล้วก็ลงไปต่ออย่างรุนแรงไหมคะ
ก็ยังมีความเสี่ยงที่จะเกิดภาพนั้นขึ้นได้เพราะว่าต้องไม่ลืมว่ารอบที่ลงมาเนี่ยเป็นการลงทุนจากเป็นการลงที่เกิดจากปัจจัยภายในประเทศทำให้ ในเรื่องของตัวหุ้นเนี่ยมีแรงขายออกมาค่อนข้างมากแต่ว่าปัจจัยในต่างประเทศเนี่ยซึ่งตอนแรกเนี่ยเป็น โฟกัสไปที่เรื่องของไซปรัสซึ่งคิดว่าตรงน้ำหนักนั้นเนี่ยยังไม่เยอะอาจจะ
ครับ
ไม่เยอะ
อืม
มีอะไรซ่อนอยู่ข้างในอยู่ครับ
นะคะ
ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้น
ครับ
ภาพจังหวะของการลงทุนช่วงนี้จะต้องมอนิเตอร์ในระยะสั้นแล้วก็เล่นเป็นรายตัวซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ
ครับผมใช่ครับใช่ครับ
ค่ะทีนี้การลงไปของเซ็ตอินเด็กซ์ไทยเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาต้องยอมรับนะคะว่าหุ้นหลายๆตัวลงไปค่อนข้างจะแรงถ้าเราจะจับจังหวะของการลงทุนรอบนี้ก่อนที่ SET Index จะมีโอกาสปรับลงในอนาคตอีกรอบหนึ่งนะคะจังหวะของการตั้งรับแล้วก็การขายเนี่ยเน้นหนักไปที่หุ้นตัวที่ลดลงมามีตัวไหนกลุ่มไหนที่ CIMB แนะนำบ้างคะ
คืออย่างถ้าเราจะแนะนำเนี่ยจริงๆเราต้องดูจากพฤติกรรมก่อนนะครับ
ค่ะ
ครับ
ว่าในช่วงที่ปรับตัวลดลงเนี่ยมีปริมาณการซื้อขายเนี่ยเยอะหรือเปล่าเพราะถ้าเทียบกับการปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้วแรงขายเนี่ยในช่วงที่ลงเนี่ยออกมาไม่เยอะเนี่ยเราเชื่อว่า
อืม
ทิศทางขาขึ้นของราคาหุ้นเนี่ยยังไม่เสียนะครับ
ค่ะค่ะเพราะฉะนั้น
ทีนี้ เราก็มาดูในตัวรายตัวเนี่ยในช่วงสั้นๆเนี่ยที่เรามองไว้ก็จะมีตัวของสยามตัวของ
ค่ะ
Syntec นะครับ Construction ซึ่งราคาหุ้นเนี่ยลงมาแรงแต่ว่า
ครับ
ดูจากปริมาณการซื้อขายเนี่ยจะไม่สูงมากครับเพราะนั้นเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะฟื้นตัวเนี่ยกลับขึ้นไปได้นะครับ
อืม
ค่ะโดยให้ภาพของราคายังไงบ้างคะตัวนี้
ครับ
Syntec ใช่ไหมคะ
ครับผมก็จะเป็น ตัวของ Syntec เนี่ยก็จะมีแนวต้านอยู่ 1.88 กับ 2 บาทนะครับเป็นแนวต้านสำหรับการฟื้นตัวในช่วงสั้นๆครับผม
ค่ะ
แล้วก็หุ้นในกลุ่มหลักทรัพย์เราก็ยัง
อืม
คิดว่ายังน่าสนใจต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ Maybank กิมเองเอเชีย
ค่ะ
ครับ
พลัส KGI รวมไปถึงตัวของ Trinity นะครับซึ่ง
อือฮึ
ชุดของหลักทรัพย์เนี่ยถ้าเราเทียบในแง่ของมูลค่าการซื้อขายก็ยังถือว่าค่อนข้างโดดเด่นค่อนข้างมากนะครับ
ค่ะทุกตัวนี้เป็นตัวที่แนะนำหมดเลยเหรอคะ
ครับ
ก็ยังเป็นตัวที่สามารถเข้าเก็งกำไรได้ครับเพราะว่า
ต้องเน้นว่าเก็ง
อือฮึ
sentiment ข
กำไร ค่ะ
องการซื้อขายเนี่ยในภาพรวมๆเนี่ยก็
ครับ
มูลค่าการซื้อขายยังถือว่าอยู่ในระดับที่สูงมากนะครับ
อือฮึ ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ถ้าเลือก
แต่ก็
หุ้นในกลุ่มหลักทรัพย์ก็
ครับ ถ้า
ต้อง
น่าจะได้ประโยชน์ครับ
ค่ะ
ถ้าเลือกสักสองตัวเนี่ยจะเอาอะไรดีฮะ
อ๋อจากสองตัวใช่ไหมครับอ๋อจะให้โฟกัสเข้าไปใช่ไหมครับก็ตัวแรกนะครับจะเป็นตัวของ
สักสองตัว ครับ
Trinity นะครับผมเพราะว่าดูจากการปรับตัวลดลงในช่วงสั้นๆเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่า
Trinity เนี่ย
ปริมาณการซื้อขายน้อยแล้วก็ฟื้นตัวเนี่ยได้ค่อนข้างแรงเพราะนั้นเนี่ยโมเมนตัมถือว่าแข็งแรงที่สุดในกลุ่มหลักทรัพย์ครับ
ครับ
ค่ะก็เป็นลักษณะการเก็งกำไรแนวรับแนวต้านค่ะ
ครับ ก็ตัวของ T-Nifty นะครับมีแนวต้านอยู่ 13 บาทกับ 13.7 นะครับเป็นแนวต้านสำคัญก็ผ่านได้เนี่ยก็อาจจะขึ้นได้ถึง 15 บาทเลยนะครับ
ค่ะแต่ว่าเน้นว่าเก็งกำไรระยะสั้นนะคะคุณผู้
อือฮึ
เป็นในช่วงสั้นใช่ครับก็ตัว T-Nifty
ชมเพราะว่าช่วงนี้ต้องระมัดระวังตลาดด้วย
ครับผมตัว
ค่ะ
T-Nifty เนี่ยก็จะมีจุด
ครับ
stop loss อยู่ที่ 11 บาทนะครับ
11
11
ถ้าหลุด
บาท
บาทนะฮะ
ครับถ้ายืนไม่ได้ก็จะเป็นจังหวะที่ต้องขายออกไปครับ
ครับส่วนอีกตัวหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
อีกตัวหนึ่งเราก็ยังชอบตัวของซินเทคนะครับเพราะว่าซินเทคเนี่ยลงมาแรงแต่ว่าการฟื้นตัวยังค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับ หุ้นเขาเรียกหุ้นก่อสร้างตัวอื่นๆนะครับผม
ค่ะ
ครับ
ตัวของซินเทคก็ มีแนวรับอยู่ที่ 1.78 นะครับแถวนี้นะครับผมแล้ว
อืม
ค่ะ
ก็แนวต้านอยู่ 1.9 กับ 2 บาทครับ
1.9 กับ 2 บาทนะคะเป็นระยะสั้นนะคะเอาไปที่สายของนักลงทุนมารอแล้วนะคะคุณชัยสวัสดีค่ะ
ใช่ครับ ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอเลยฮะ
ค่ะเชิญค่ะ
ครับ ARIP ครับ
ตัวไหนนะคะ
ARIP
ARIP ครับ
ค่ะ
ครับ
โอเคเลยครับ AIP ก็เป็นหุ้นที่เราเคยแนะนำทางเทคนิคไปนะครับทีนี้เงื่อนไขของ
ค่ะ ซื้อหรือยังคะ
AIP เนี่ยคือตอนนี้ไม่สามารถยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย200วันที่ 1.33 ได้นะครับก็การ rebound มาทดสอบ
ค่ะ
1.30 ถึง 1.32 เนี่ยให้ใช้เป็นจังหวะในการขายแต่ว่าคิดว่าการปรับตัวลดลงมากกว่านี้เนี่ยอาจจะยังไม่เกิดเพราะว่าปริมาณการซื้อขายมันลดลงแต่ว่าการ rebound มาคิดว่านั่นเป็นจังหวะในการ cut loss ครับ
cut loss นะคะไม่ขายไม่ซื้อเพิ่มไม่อะไรทั้งนั้นนะคะ
ไม่ซื้อครับตอนนี้ไม่ซื้อ
ค่ะ ทีนี้ถ้าในเชิงของเทคนิคหุ้นที่มีสถาบันเข้ามาจัดเก็บตอนนี้เพื่อที่จะเอาลงทุนในกองทุน
ครับ
trigger ก็ดีหรือว่าการทำ window dressing ดันราคาขึ้นไปมีตัวไหนไหมคะที่พอที่จะ สะสมได้ช่วงนี้ค่ะ
ถ้าเป็นตัวก็ ต้องลงไปที่ตัวของในหุ้นในกลุ่มสื่อสารเป็นหลักนะเพราะว่า
ค่ะ
ครับ
ต้องไม่ลืมว่าในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยตัวหุ้นในกลุ่มสื่อสารเนี่ยน่าจะได้รับผลดีจากเรื่องของ 3G นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ
อืม
Advance หรือว่า InTouch เองนะครับแต่ส่วนตัว True เนี่ยเรายังคิดว่าน่าจะยัง ดู ยังมีเขาเรียกยังมีมุมมองที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เมื่อเทียบกับตัว Advance หรือ DTAC ครับ
ครับ
ค่ะแล้วตัว InTouch ล่ะคะราคาก็ high มาเรื่อยๆ
InTouch ก็ยังถือว่าน่าสนใจนะครับแนวต้านก็ยังมองที่ กับ 84 อยู่ครับ
เท่าไหร่นะคะ
อืม
InTouch แนวต้านอยู่ที่ 80 ครับกับ 84 บาทครับ
80 แล้วก็ 84 บาทฮะ
ค่ะถ้าผ่าน 80 ได้นี่ก็น่าจะไปได้ยาวพอสมควรใช่ไหมคะ
ครับผมใช่ครับผม
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะ
ได้ครับ
ขอบพระคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะก็หุ้นในกลุ่มสื่อสารยังถือว่าโดดเด่นนะคะสำหรับเรื่องของ
ครับสวัสดีครับ
3G แต่ว่ามุมมองของทางด้าน CIMB มองว่าตัวของ True เนี่ยอาจจะด้อยกว่าเพื่อนนะคะแต่ก็ต้องไปชั่งน้ำหนักกับบทวิเคราะห์ของสำนักอื่นด้วยเพราะว่าตอนนี้ True นั้นมี story เพิ่มมากขึ้นนะคะก็ต้องคาดการณ์ถึงโอกาสในอนาคตด้วยต้องตัดสินใจแล้วก็การลงทุนในช่วงนี้ต้องระมัดระวังด้วยเพราะว่าอย่างที่ทาง
ครับ
CIMB บอกนะคะว่าการ rebound ขึ้นมาของเซ็ตรอบนี้ที่พยุงตัวได้เป็นเพราะว่านักลงทุนสถาบันซื้อสุทธิจากการทำ window dressing นะคะแล้วก็การเข้ามาซื้อเพื่อที่จะจัดตั้งกองทุน Trigger Fund ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นภาพของความเสี่ยงของตลาดหุ้นที่จะมีการปรับฐานในอนาคตนั้นยังมีอยู่สูงนะคะแล้วก็คาดว่าในรอบสัปดาห์นี้สถาบันจะยังคงทำ Window Dressing พยุงให้ตลาดหุ้นอยู่ในแดนสีเขียวไปจนถึงปลายสุดสัปดาห์ค่ะ
ครับแล้วก็ดูบ่ายนี้นะฮะเป็นต้นไปแล้วกันนะครับว่าทิศท ทางจะเป็นยังไงบ้าง ส่วนช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับ ช่วงหน้าพาไปดูธุรกิจเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อวานนี้เราปลูกเห็ด
ค่ะ
และพอไม่ได้รดน้ำเห็ดเนี่ย
อืม
เห็ดมันก็ไม่โต
ค่ะ
วันนี้มีวิธีเหมือนกันว่าเฮ้ถ้าเราไม่ได้รดน้ำต้นไม้เนี่ย มันจะมีตัวช่วยหรือเปล่า
มีด้วยเหรอ
มีแน่นอนครับ
ใส่ปุ๋ย
ไม่ใช่ มีวิธีอื่น
อืม
เดี๋ยวกลับมาครับ
ค่ะ